สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกินกับข้าวกับแววแวว เราจะมาทำก๋วยจั๊บกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลัง เอ้ยสับซี่โครงไก่นะคะทำเป็นน้ำซุปค่ะทุกคน เดี๋ยวมาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้ อืมอ่าเมนูซี่โครงไก่ใช้สองซีกนะคะ โอ๊ยยานมีดบาดมือเด้ก็เอาชิ้นพอประมาณนะคะ ต้มน้ำซุปกระดูกไก่นะคะ หาง่ายค่ะอืมนี่อีกตัวหนึ่งค่ะไก่ที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ต้มน้ำซุปนะคะ ยังไม่เดือดรอน้ำเดือดเนาะ
จุดสำคัญแต่ละจุดที่ยื่นออกมาจากกำแพง แต่ว่าเคเรนกับมิคาสะยังไม่กลับมาทางรัฐบาลกลางได้มีมติให้มนุษย์รถถอยไปใช้ชีวิตอยู่หลังวอโรเซ่ในช่วงนั้นมีมนุษย์ที่ถูกไททันกินไปประมาณ
ให้ปลอดภัยทีเถอะ
เดือดแล้วฟดปุบปับปุบปับเลยนะคะ นี่ แล้วก็จะช้อนฟองมันทิ้งนี่เดือดแล้วนะคะ อืม นี่เดือดแล้วเนาะอ๋อ เราใช้เตาถ่านนะคะ กำลังพอดีเลยไฟ อืม โอ้เดือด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  เดี๋ยวก็สุกแล้วนะคะ น้ำซุปสุกก็กินได้แล้ว ไม่ยากนะคะ ต้มก๋วยจั๊บเนาะ เหมือนกับทำก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ง่ายกว่าก๋วยเตี๋ยวอีก อืม กดไว้นานๆ อืม นั่นแหละ อืม เออ นั่นแหละเก่งมากค่ะ อืม เออ มาใส่ มาใส่เฉพาะตรงมือ พี่เฮจูไปปิดน้ำในโอ่งมันไปมันเต็มแล้วลูก มันไม่เห็นตอนหั่นให้มันเห็นมือตอนหั่นด้วย เออ เออนะให้มันเห็นเล็บตอนหั่นด้วยนั่นแหละ เอาขึ้นอีกมันไม่เห็นเล็บน่ะ ขึ้นอีกเออ
คัน ที่เจ้าเตาหอยในน้องคัน
อ่ะกดสีแดงกดวางเลย
ตุตะตุตะ
กดหรือยัง
หมดแล้ว
หนูอย่าไปเก็บกับพื้นนะมันจะท้องเสีย อ่ะพอกดวางเอาไป
อามินที่ไทยสั้นก็ วันเบิร์ดมือมันไปตั้ง
บอกว่าถือหม้อไหนเราก็บอกกล้าเราบอกว่า อืม
คันคัน อย่าคันอย่าคันอันนั้นไม่ได้ต้องเก้าให้แน่ เก้าให้แน่
อืมอืมอ่ะ
เก้านะ ถ้วย หายถ้วย อย่าไปทางขวาอีกอย่าไปทางขวา
อ่ะเบิ่งเบิ่งอ่ะ อ่ะอย่าพูดอ่ะ
พ่อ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 
อืม อึ๊บพอแล้วลูกไป
โล
อืม
ฉันไม่ได้หัวโลน
หมูยอ
หัวโลน
ที่ลวกสุกแล้วนะคะ เครื่องเคียง ร้อน
หัวมันร้อน
ๆนี่ กระเทียมเจียวของเรานะคะ
โอ้ หนาแบนเลย
ผักค่ะ
มันหนาแบนไปเลย
นี่น้ำซุปสุกได้ที่แล้วนะคะ อ่ะ
จะมาหาเธอ
เราจะตักน้ำซุปไปลวกเส้นก่อน
อ่านด้วยใจเรียโก้
เราไม่ได้ต้มรวมกัน
บ่ได้ใจ
อ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะทำการลวกเส้นเนาะ วันนี้เราใช้เส้นใหญ่นะคะ นี่เส้นใหญ่ ก็แกะๆออกหน่อยนิดนึง แต่มันก็ไม่ติดกัน ไม่ติดมัน
เสือไม่กบ
เดี๋ยวก็จะเป็นเส้นๆขึ้นมา
เอาเอาที่ว่าเสือไม่หนี เสือเสือ เสือเรียน
พอก่อนไหม ฮะ นี่นะคะ
โอ้โหเสือ
ไหนเอากระจองมาหน่อยกระจอง
เสือบอด
นะคะ
เสือของชีขัน
ได้แล้วเนาะนี่สุกแล้วแป๊บเดียวนะคะ ร้อน มันจะงอไหม
งอ
เดี๋ยวมันสุกมันก็จะงอพับเป็นตัวหนอนนะคะ อันนี้ ต้มไปก่อนนิดนึง เนี่ยก็จะสุกแล้ว ค่ะ นี่ก็สุกแล้วเนาะ นี่เส้นมันงอแล้วนี่ น่าทานมากเลย เดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานถ้วยกันค่ะ จะตักปรุงแล้วนะคะ นี่ ตักเส้นใส่ นี่ ใส่น้ำซุป ใส่เนื้อไก่นะคะ นี่ อ่า ตามด้วยผัก วันนี้ใช้ผักขึ้นช่ายแทนนะคะ นี่ แล้วก็หมูยอค่ะ ได้แล้วถ้วยหนึ่ง นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาเส้นก่อน นี่
ซี่โครง
เส้นนะคะ นี่ เส้น ตามด้วยน้ำซุปกระดูกไก่นะคะ นี่ อืม นี่ อืม พอแล้วค่ะ อ่า เอาตักหมูยอให้เนี่ยนิดนึง เออ เอาผักคะน้าสดใส่เลย ผักคะน้าสด นี่นะคะของเรา นี่ นี่ค่ะก๋วยจั๊บร้อนๆ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันค่ะ นี่วันนี้น้องเทจูก็มาทานก๋วยจั๊บกับเราด้วย น้องเทจูสวัสดีครับหน่อย เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
ไหนกินให้ดูหน่อย ขอสองคำหน่อยให้เทจู นี่กินก๋วยจั๊บกับน้องเทจูนะคะ อ่า นู่ อ่าน้องเคนจี สวัสดีครับก่อน กินก๋วยจั๊บเส้นอะไรวันนี้ เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่
เส้น ใหญ่
อ่า ไหนกินให้ดูหน่อยคำนึงแล้ว นี่ หายปวดฟันหรือยังคะ
ยัง
ยังเนาะ ต้องกินอาหารร้อนนู่อืม อร่อยไหมคะ เยี่ยมด้วย เยี่ยม นี่ มีพิตะด้วยนะคะวันนี้ นี่ถ้วยนี้นะคะ เส้นเล็กนี่ เส้นเล็กก็มี เส้นใหญ่ก็มีนะคะ นี่ นี่
อร่อยบ่
ถ้วยที่สองของเรามาแล้วนะคะ รอบนี้เราจะกินแบบปรุงเนาะ นี่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่หมูยอเข้าไปค่ะ
ใช่หมูยออร่อยบ่ครับ
ใส่ผักเข้าไปค่ะ
อร่อยบ่
นี่ มีมี ฮะ บัวหั่นเดใส่ตูตามันหยาบนี่ แล้วก็ใส่หอมเจียวของเราที่พิถีพิถันเจียวไปแล้วก็ไหม้ไปนะคะ
ใจด้วย
เนี่ย
คือว่าเอาหมอลงหรอบอก
โอ้โหโคตรเค็มเลย
ย่างย่าง
มันกับอันนั้นของรอง
คือบอกลงมาสิเปื่อย
ตูตาเอาหมอลงให้หน่อย หม้อหม้อ นี่ได้แล้วนะคะก๋วยจั๊บของเราถ้วยที่สองแล้วค่ะ
ก๋วยจั๊บ
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะพอกันไว้เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก๋วยจั๊บต่อนะคะ
กินกว่า
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดไล
กดแชร์
ค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เฮจู สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ น้องเคนจี สวัสดีครับหน่อย บ๊ายบาย อ่าพี่เฮจูบอกเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ
เจอกันอีกทีกับคลิปหน้าครับ
ครูเจมส์นำ
บ๊ายบาย พี่เฮจูบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ให้ครูเจมส์
ย นี่ครูเจมส์กำลังซดอยู่เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อืมหมดถ้วยแล้ว
หมดแล้วนะ
นี่ก็หมดถ้วย นี่ก็หมดถ้วยเหมือนกัน